COOP Boss Challenge Challenge ที่พวกเราสองคนจะเข้าไปต่อสู้กับบอสทุกตัวในเทวัตโดยใช้ตัวละครเพียงแค่คนละหนึ่งตัวเท่านั้น และหากใครใช้ตัวละครไหนไปแล้ว คนคนนั้นจะใช้ตัวละครซ้ำไม่ได้เด็ดขาด เราจะรอดหรือว่าจะร่วง ติดตามชมได้ใน Genshin Impact Co-op Boss Challenge จับมือตะลุยบอสไปกับหมีขาวและนกรุ้ง อุ๊ย อ้าว นะ
ตอบโจทย์
มันปู เออ
กว่าคุณพี่เขาจะล้ม
จริง
อุ๊ยเจ็บ
เขายังพยายามตีอยู่
<chuckles> เขายังพยายามอยู่
ฮะ มันมุดดินได้ด้วยเหรอ เอ้ย
อุ๊ยอ้าวขึ้นมาแล้ว
ฮะ มันชุบตัว <laughs> มันชุบตัว
มันชุบตัวขึ้นมาใหม่ งงเวอร์
ไอ้นี่ชุบตัวหนีความผิดชาวเน็ตนี่หว่า
จริงจริง
ตาย
เอ้ย
ตายไปเลย no อ่ะเย้ยยังโอ้ยโอ้ย
ยังอยู่อีก ทำไมคุณยังอยู่เนี่ยเออ
ยังอยู่
สุดยอด
แม่งเอ้ย
เราเก่งโคตร
จริง โอ้ไม่ดีมั้ง
<chuckles>
<laughs> กูเนี่ยไม่ดีมั้งไอชิบหาย <laughs> เขาฮิวได้นี่หว่า
<chuckles>
เอาเป็นว่ากันตายให้พี่นะ โอเคไหม
ถ้ามันตื่นก่อนก็ยื้อไปก่อนนะ
โอ้ย มันตื่นแล้ว
ได้เล่นไหมนะ
เออ <laughs> ยังไม่
<chuckles>
ได้ลำเลย <laughs> โอ้ยฉันหนาวเธอเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 กูเป็น healer กูห้ามตายกูห้ามตายอะ
<chuckles>
หืม
นี่ไง <chuckles> นี่ไง นี่คือตัวที่ไม่ควรเอาออกมาที่สุดเพราะว่า <chuckles>
เพราะมันจะตายกันหมด หืม
<chuckles> เหรอ <chuckles>
<laughs> ฮะ
ตอบโจทย์อยู่
มันเริ่มค่อยๆสู้ชีวิตขึ้นทุกวันทุกวันวะตอนเริ่ม challenge เนี้ยพวกเราสดใสกันมากเลยนะเว้ยแต่ตอนนี้เหมือนรอยยิ้มเรามันค่อยๆถูกพรากไปเรื่อยๆโอ้ fuck
โอ้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้
คุณพี่ทำอะไรของคุณพี่เนี่ย
คุณพี่จีอะ เมโยเคเซงเออชิตพี่เป็นใครเนี่ย
เหมือนเลือดจะไม่ลดเลยนะ
เออ ฮึบ อุ้ย เออได้เปิดมาหนูก็เอาอะทำไมตายวะ
อ้าวตายอีกแล้วเหรอ
ฮะมันตายจากอะไรอะเปิดมาหนู มาแล้ว
อุ้ยอะไรอ่ะ
ฮะ what
มันมีท่านั้นด้วยเหรอ
มันคืออะไรอะเมื่อกี้
มันทุ่ม3รอบติดกันอะ
ฮะหรือเพราะว่าที่ผ่านมามันตายไว้ว่าเราเลยไม่เคยรู้ว่ามีท่านั้น
นั่นสิ
ไงนุ่ม
มึงเลือดมันไม่ลดเลย
เออมันลดน้อยจนสงสัยว่าเราเรียกมาว่าเลือดลดได้ไหม
<chuckles> นั่นน่ะสิเลือดจะลดกี่โมงดีครับ
นั่นน่ะสิครับตายเหอะข้าวกูจะหมดอีกแล้วเหรอไม่ข้าวกูหมดแล้ว
ช่วยด้วย
ไม่มีข้าวปลา กิ
Help please send help please
น อ่ะชิต
นี่ไง
ชิตชิตเออ อ๋อมันมีแกนตรงกลางอะถ้ามันเป็นตัวฟองเตนมันน่าจะแบบทำให้ลมได้ปะ
อ๋อน่าใช่
มันมีแกนม่วงๆอยู่เออปึ๊บ เออ สู้เขาเราใกล้แล้ว
ตายตายซะ
เออตายซะ ด้วยพลังของพวกเรา
ดอกไม้กูหายอีกแล้ว
ด้วยพลังของพวกเรา
ไอ้เหี้ย
มันตา
ในที่สุด
ยเย้
ไอ้เวรเอ้ย
หนึ่งสองสาม อู้
โอ้ไม่
เป็นตัวละครที่ไม่ได้คาดการณ์ว่าจะได้เจอ
มันได้เล่นนานมากแล้วนะหยานเฟยเนี่ย
เออ ยังมีความแบบคุ้นเคย gameplay ไหมคะ
ไม่
ปึ๊บ เอาไปอีก หล่นลงมา เออ นมอย่าขยับ นี่คือการปล้นอายุ
โอ้ยเดี๋ยวคุณวางฮิวแต่ฮิวคุณอยู่บน ที่มันลดเลือดแย่มาก
ใส่เวทย้อนกลับ
ย้อนกลับเข้าตัวเองนะดูทรงแล้ว
โอ้ยโอ้ยเออจริง มันใจอะไรวะ มันใกล้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้วครบแล้ว
<laughs> ใกล้แล้วเอ้ยมันหล่นลงมา falling down London Bridge is falling down bro เอ้ย
เย้เจ๋ง
อันนี้ผ่าน
เชี่ยเรา
อันนี้ดี อันนี้ดี
ก็อยากตอบโจทย์อยู่นะถึงแม้จะนานไปหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย พี่โน่
<laughs>
เอ้ย ไม่เจอหน้าเจอตามานานเป็นไงบ้างพี่สบายดีไหม
มึงมันศัตรูใหม่เลยแหละกูไม่เคยมาสู้เลย
เฮ้ย เฮ้ย เกิน เอ้ย อาจจะได้ achievement ก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าแบบมาสู้ใหม่
อันนี้จะเป็นการสู้ครั้งแรก
จริง เอ้ย มันมีตัวลูกอยู่นี่หว่า
อุ้ยมีตัวลูกอ่ะ
ใช่ใช่คิวลูกคิวลูก
เชี่ยทำไงวะ
เราต้องฆ่า
อุ้ยมันดูดซึม
มันสูบลูกเข้าไปแล้ว
มึงคือใครเนี่ย
<laughs> แกเป็นใครจับฉันมาทำไม
ค้างที่สุดเลยเว้ยแก
<laughs> จ้างที่สุด เอฟเฟกต์ไม่อลังการงานสร้าง
โอ้ยจะตุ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 ยตุยเกือบเกือบเกือบ
โอ้โอ้โอ้หลบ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 ออกมาหลบออกมากลับมาได้ใช่ไหม เจ้าเก่งมากเจ้ากลับมาได้
กลับได้กลับได้กลับได้
เก่งมาก เอ้ย
กูตีอะไรเนี่ย
เอ้ย ไม่ มันมีลูกจากไหนเนี่ย ใครอ่ะ <laughs> มันเป็นใครอ่ะน่า
นั่นน่ะสิ เอ้ยตายแล้วใกล้ตายแล้ว
เอ้ยเย้
เอ้ยตายแล้ว ไอ้เหี้ยทำได้ไงวะศัตรูใหม่
เย้